ผัดเห็ดฟางกับกระเจี๊ยบใส่น้ำมันหอย ก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะ ไปผัดน้ำมันนิดหน่อยให้มันหอมๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ ใส่เห็ดนางฟ้าลงไป ให้น้ำจากเห็ดนางฟ้ามี แล้วก็ใส่น้ำมันหอย วันนี้ใส่น้ำมันหอยลงไปก็ผัดไฟอ่อนๆนะคะ อย่าไปไฟแรงมาก แล้วก็หลังจากนั้นพอเห็ดเริ่มสุกเราก็ใส่กระเจี๊ยบนะ ใส่กระเจี๊ยบเขียว จริงๆอยากผัดกระเจี๊ยบนะคะ แต่ว่ากระเจี๊ยบมันมีน้อยก็ใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือกระเจี๊ยบก็สุกเร็วนะคะ ก็เอาสองอย่างนี้คลุกไปคลุกมา ก็ไม่ต้องใส่อะไรมาก น้ำมันหอยมันก็เค็มอยู่แล้วนะคะ กลับไปกลับมาให้มันพอสุก หลังจากนั้นเราก็มาชิมดูนะ ให้มันเค็มนิดหน่อย เผ็ดๆนะคะ อะไร ถ้ามันกินแบบเผ็ดๆเนี่ยมันจะไม่เลี่ยน มันก็จะเจริญอาหารดีนะ ก็เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็คือ ผัดน้ำมันหอยเห็ดฟางกับกระเจี๊ยบ